เพิ่นสั่งอาหารมาพร้อม
สั่งอาหารมาอย่าง
เพิ่นสั่งอาหารมากินกับลูกเพิ่น
ที่บ้าน
ใช่
อาหารแม่ที่ว่า
มาดาม this one hot or this one?
แม่เบอร์เบอร์ไดฮอนแม่
Okay.
เบอร์นี้สิ maximum พาราด
Yeah.
เบอร์เบอร์แรกเหรอ
าอืม แต่ว่าถ้าพอมาเบาแล้วเราก็จะเลื่อนมาตรงนี้ ให้มันหายเดือด นี่ทุกคน
เอากินลูกชิ้นอาไป
มันซุปสาหร่ายมันจะแซ่บกว่าไปเอาน้ำมากินไหมที่ที่ทุกกระบวนการ
บ่บ่มีหลอดดูดเลยบ่
เราก็จะไลฟ์จนกว่าจะเสร็จละหรือว่าเราก็ขึ้นยันสว่างไปเลยลูกหนอนหรือว่ายังไงอะ
ต้องเสียบหลอดด้วยไงจิวะ
เพราะว่าเมื่อคืนนี้อยู่ๆเครื่องมันน็อกไปเฉยเลยงงมากเลย
ปกติมันต้องมีหลอด เนาะ
แม่วันนี้ปิงเต็มตัวเลยคืออะไร
ก็เลยแบบโอ๊ยฉันจะผ่านแล้วก็โทรศัพท์ฉันเพิ่งซื้อมาใหม่แล้วก็จะพัง
ปิงเต็มตัวเลย
อิบอายหมดทุกอย่าง
กุ้งก็สวยเอาวันนี้กับข้าวสวยเว้ย
สวยบ่
อีฝั่งมันขึ้นลักกี้อีกเลยวะ
บ่เอาเดี๋ยวเราผิด
คนสวย
แม่วันนั้นมันไม่ได้เยอะขนาดนี้เนาะ
คนสวยมามันก็เลยดูสวย
คุณสวยกันดี มาดามหวยบ้านบ่ของ
อันนี้มันเด้งเหรอ หมูหม่าล่า เอ้ยไส้ไส้
อ่า
มาดาม
นี่เด็ดนี่เด็ด เฮีย
อะไรอะ
โอเคโอโอเค thank you I'm sorry for
โอเคโอเค
You have intestine.
Yeah.
Does duck intestine?
The air
Yeah, please.
You alone.
Yeah.
Your boss is very
It's off day. Yeah,
Your boss doesn't want to pay the price, huh? Charge only you you work alone. เราก็ไลฟ์ทุกวันนั่นแหละ แต่แบบว่าเห็นเราอาจจะไม่อยู่ทั้งคืนไงเมื่อคืนแบบ
โอ้
จอดตามเลียจอ เออฉันกำลังรอ
แม่จะก็ไล่สุดกลับไปแม่
ใช่ มันต้องไลฟ์ไม่งั้นไม่จะไม่ผ่านไง
แม่กล้องเจ้าก็สวยอยู่นะเนี่ย
กล่องเราสวยด้วยเหรอ
แม่หลอด
กล่องเราหลอกหลอกลวงก็ยัง
ไม่สวยอะไรเงี้ยตั้งสามแสนคุณเดเนี่ยเครื่องเนี้ย
คนคน
<laughs> confirm ราคาสามแสนนะคะ
แม่วันหยุดจะเรียนมาอย่าง
intestine intestine เออ กูพูดผิด sorry
บ่อยากมา
เงียมาหัวเราะหนีมาเพเมมในนี้นะ บ้องหูเด้
จักหน่อยกันจักหน่อยกับว่าไปเราไปร้องคาราโอเกะ
ว่าอย่ามาเขาเลย
ไม่ได้
ว่าสามคนมันสนุกเลยล่ะเราไปสั่งเบียร์กินสองสามขวดแล้วเราก็ร้อง
บอก
ฉันจะโดนด่าไหมอะ สวัสดีจ้า
ธรรมดาเจอดอกลานนี่
แม่อันใดแซ่บก็อันนี้
อืม
แต่แม่แซ่บอ่ะ
อืม
ชิมก่อนนะสองอัน
ร้านไม่หลานแม่เหรอ
ไม่ได้อะวันเสาร์ออกไม่ได้
ว่าเขาก็ต้องไปก็ต้องออก
ลูกเลย
ไม่คิดเลย
พนักพิคมแล้วแล้วอ่ะ
แม่ปูอัดอันนี้มันแม่อร่อยนะแม่ จะมากี่ปูอัดอันเนี้ย
ไหน
พี่ป่าน้ำจิ้มจะมาเบิ่งกันนะ
ไม่ได้กิน
ที่เมืองบางหลัง
เออคนคนคนนะ
มันจะเสีย
มันคืออะไรเนี่ยอันเนี้ย
สวัสดีค่ะ เอาให้ครบชัวร์ๆงั้นเราก็ ขึ้นไปก่อนใช่ไหมลูกหนอนงั้นนะโอเค
เราไม่ได้แช่นั่นไหม
งั้นวันนี้เราก็จะขึ้นยาวไปก่อนเนาะ
อันนี้คือผมใช่ปะ
เพราะว่าขึ้นแน่ๆเราเห็นคนแน่ๆไงมาจอดอะไรประมาณนี้เนาะลูกหนอนงั้น
เป็นสั้นเป้เป็นหลุม
เป้เจ้ามาเดี๋ยวพริกเลย
ก็โอเค คืนนี้เราก็ขึ้นยาวไปเลยเมื่อคืนนี้ยังไม่ทันจะได้ลงเลยมันแบบ
บอกป้า
มันเด้งออกอะเครื่องร้อนแล้วออกลงออกไม่ได้อะ
สูตรเจียวสูตรเจียวขม เฮ้ยอีปิงไปเลย
อีปูไหม
ลืมลืมลืม
นั่นนี่คือ
ลืม
สวัสดีนะคะพี่พรชิวา
กินอะไร
อันนี้คือมันร้อนเราก็เลยเบา
กลัวอะไรเนี่ยแม่ไม่รู้
ปูทะเลอร่อย
แม่มันคือบ่เดือดปะ
เธอไม่เปิดไง
เปิด
อันนี้นะเดือดแรงแต่ของพี่มันเดือดแล้วสวัสดีค่ะน้องยง วันนี้เราก็เจอกันสี่ทุ่มนะคะทุกคนมาช่วยก่อนเหลืออีกห้าสิบ ไม่ถึงห้าสิบเหลือเหลืออีกสี่สิบสาม อือหือ
มันกินเข้าไปตัวนี้
ถ้าจะเดือดแรงขนาดนี้รุนแรง รุนแรงมากปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อนเดี๋ยวตายอะไรประมาณนี้
แม่เส้นอันนี้ใช่ไหมที่เรากินใช่ไหม
แซ่บเจ้
ไม่ใช่ใช่ไหม
ฉันกินเส้น sweet potato อะ
เออเห็นแล้ว
เป้นี่มันคืออะไรเนี่ยแม่มันคืออะไร
ปิงปิงกินเลยเส้นจ้ะกินทะเลอร่อย
อิว
มันกินไหม
sea cucumber กินไม่ลง
แม่เจ้ากินไหม
ไม่น่ากลัว
เป้ก็พี่ดิวกินอย่างตายออกไหม
มันเป็นยังไง
อร่อยกรุบกรุบ
กินแล้วเงียน
ไม่มีหรอกอุ๊ย ไม่มีประวัติหรอก ซื้ออยู่
ปูปูเจ้าโอเคไหมปูอ่ะ
ปูอันนั้นอร่อยนะเนี่ย
บอก
อืม
ไปไปซื้อยังไม่ต้องมา
ปูมันกล้ามใหญ่ครับพอ
มันเห็นคนสวยมันก็จะเข้ามา ฉันน่ะต้องกินเนื้อเยอะๆไม่งั้นไม่อยู่ท้อง
นี่มันเส้นไม่เป้แซ่บบ่นะเป้
บ่เคยกินเลยจ้ะ อะไรบ่เคยหลับกินเลยจ้ะ
แล้วกิน sea cucumber นี่มันเคยเหรอ
อันไหน
อันเนี้ยคืออร่อยมากลูกชิ้นอันเนี้ย ตาดาดา
เดี๋ยวซิมยางอย่างละหน่อยดอกเดี๋ยวค่อย
นี่อันนี้อร่อย
อ้าวเฮ้ยเราปิดไฟไว้แล้ว
ปรุง อ๋อตัวมากเออเออเออตัวมาก
เลือดเลือดเลือดเป็ดนี่
สวัสดีนะคะทุกคน เราก็จะอยู่กันสักสิบห้านาทีซึ่งเหลืออีกห้านาที
กูอาจจะแม่
แล้วก็คืนนี้ก็ค่อยเจอกัน
มันกับแป้ง